สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีกรกฎและลัคนากรกฎ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นก็ได้กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างนี้ครับ แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดให้ สาม ต่อนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบหก คือวันที่ผมอัดคลิปนี้ แต่จะลงวันที่ สิบเจ็ด นะนะครับ ก็คือนับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ไปเลยจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ จะเป็นการลดครั้ง สุดท้ายของเดือนนี้จะเป็นการลดสามต่อนะครับ ปกติจะลดสองต่อเนาะแต่อันนี้ลดสามต่อเนาะอ่ะนะครับก็รีบแอดไลน์ดีมาถามค่ากูกันเลยครับก็จะได้ราคาพิเศษขออภัยในเสียงฝนเนาะเพราะว่ามันตกตั้งแต่หนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้ครับและมันก็ยาวมาทั้งวันเลยครับเออมันมันหยุดแป๊บเดียวแล้วมันก็ตกต่อดังนั้นเนี่ยผมไม่มีจังหวะหรือไม่มีเวลาที่จะมานั่งรอฝนเนาะดังนั้นเนี่ย ก็ต้องขออภัยณที่นี้แต่ผมพยายามจะพูดเสียงเบาพูดเสียงดังๆแล้วก็กลบเสียงฝนเนาะแต่ว่ามันจะได้แค่ไหนก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยเนาะถ้าเผื่อมันยังไม่ดีพอนะครับแต่โชคดีที่เสียงผมอะยังโอเคนะปกติถ้าเผื่อฝนมาเนี่ยผมจะแบบเสียงขึ้นจมูกแล้วมันเสียงแหบเป็นเป็ดเลยนะครับแต่คราวนี้มันโอเคอยู่ก็ถือว่าอย่างน้อยมันก็ยังมีเสียงที่ยังฟังได้โอเคอยู่ไม่ถึงกับแบบร้ายไปทั้งคลิปนั้นนะครับไม่ใช่ล่มไปทั้งคลิปอะไรอย่างเงี้ยอ่ะนะครับเรามาดูกันเลยคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ด้านดีและด้านเสียของดาวราหูย้ายนะครับจากราศีเมษภพกัมมะเข้าสู่ราศีมีนภพสุภะนะครับจุดกำเนิดตนุราศีกรกฎอยู่ตรงนี้ครับเรามาติดตามรับฟังกันเลยว่าจะดีหรือร้ายยังไง ทีนี้เรามาดูกันที่ ดาวทุกดวงเรียงกันสวยงามนะอันนี้คือดาวรายปีนะสีทองอะครับแต่สีแดงอะคืออาทิตย์เนี่ยเราพูดไปแล้วนะครับคลิปที่แล้วเราพูดแต่เฉพาะสีทองเท่านั้นเนาะตรงนี้ทีนี้ดาวเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวเสาร์ก่อนถามว่าดาวเสาร์เกี่ยวอะไร มันจะเกี่ยวกันเป็นทอดๆไปนะครับเรามาดูกันแล้วกันเนาะเราจะได้เข้าใจ ดาวเสาร์คือดาวเจ้าเรือนปัตตานีเรามีปัญหามาครึ่งปีแล้วนะครับสำหรับคนกรกฎนะแต่ใครยังไม่มีถือว่าโชคดีแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะรอดนะครับเพราะว่าดาวเสาร์อยู่สองปีครึ่งค่อนข้างนานพอสมควรดังนั้นเนี่ยสองปีครึ่งยังไงก็มีสิทธิ์ที่คุณจะเสียยังยังยังมีสิทธิ์เสียได้อยู่ถูกไหมครับอีกสองปีเนี่ยมันเพิ่งขึ้นมันเพิ่งเข้าไปแค่ครึ่งปีบางคนยังไม่ระแคะระคายอะไรบางอย่างแต่ผมว่าบางคนก็เจอแล้วนะเพราะว่าดาวเสาร์เข้าราศีกุมต้นต้นราศีอ่ะมันคือเลิกแตกนะครับเป็นเลิกของ เอ่อ เทศาตรีฤกษ์นะครับเทศาตรีฤกษ์เป็นฤกษ์ข้ามถิ่นเป็นฤกษ์ ที่หมายถึงไปได้ดีต่างถิ่นนะครับแล้วมันเป็นฤกษ์แตกแล้วเข้าเรือนมรณะด้วยดังนั้นเนี่ยปัตตนิมรณะคือการเดินทางไกลไปยังต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องแปลนะว่าปัตตนิมรณะแปลว่าคู่ตายเนี่ยไม่ต้องทายนะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้ตายเราจะไปทายว่าเขาตายได้ยังไงถูกไหมครับอ่าอันนี้ผมพูดไว้ก่อนนะเพราะบางคนบอกว่ามรณะ ซีแง่แก่แล้วอย่างเงี้ยครับคือไม่ใช่ไม่ใช่มรณะคือการเปลี่ยนแปลงคือการแปลสภาพคือการเดินทางไกล และความโศกเศร้าเสียใจอ่านะครับและหมายถึงมรดกด้วยข้อดีนะครับแต่ไม่ได้บอกว่า คือคือมันหนึ่งในนั้นคือการที่หมายถึงมรณะแปลว่าความตายนะครับมันไม่ใช่ว่าไม่ใช่แปลว่าตายนะมันแปลว่าตายจริงๆแต่เราจะไม่ทายตายไงเพราะว่าในทางโหราศาสตร์เนี่ยเขามีจรรยาบรรณจำไว้นะครับใครทายตายเนี่ย คือคนที่ไม่มีจรรยาบรรณแปลว่าไม่ต้องดูคนนั้นเนี่ยเป็นคนนอกรีตคือเป็นคนนอกศาสนานอกรีตนอกเอ่อตำรานอกครูนะครับเราอย่าไปเชื่ออย่าไปฟังใครจะตายไม่ตายจะไปยุ่งอะไรกับเขาเข้าใจไหมครับบางคนเนี่ยบอกว่าจะได้รู้ไว้ก่อนรู้ทำไม เออรู้ทำไมอยากได้มรดกเขาเหรอหรือยังไงอันนี้แฉให้เลยเพราะว่าเราไม่ได้พูดกันตัวต่อตัวเนาะ คืออยากรู้ว่าเขาตายเมื่อไหร่เพราะว่าจะได้มรดกเหรออยากรู้มรดกใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามรณะก็คือมรดกด้วยไงพอตายปุ๊บมรดกมาแล้วเข้าใจปะอ่ะดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ทายตายใครนะครับเขาจะตายเมื่อไหร่มันก็เป็นเวรเป็นกรรมของเขาว่าเราจะไม่ไปยุ่งนะครับคือผมใช้วิธีการตัดตัดเลยนะว่า ไม่รู้ ไม่ดูไม่รู้เพราะว่า เราไม่ได้เรียนมาคืองี้ผมไม่ผมตั้งใจไม่เรียนนะครับเพื่อจะให้ตัวเองไม่หลงไปพูดกับใครว่าแบบเออเขาจะตายตอนนี้เขาจะตายวันพรุ่งนี้อย่างเงี้ยครับผมก็จะไม่พูดผมเลยเป็นการตัดเลยว่าไม่เรียนววิธีว่าใครจะดูคนตายไม่ตายเนี่ยเข้าใจไหมครับอ่าผมเลยบอกว่าไม่ต้องมาถามไม่รู้ไม่รู้จริงๆเพราะไม่ได้เรียนมา ประมาณนี้เข้าใจนะครับอ่ะทีนี้ปัตตนิมรณะแปลว่าการพลัดพรากการสูญเสีย อ่ามันมันไม่ได้หมายถึงการเลิกกันนะครับเพราะมันยังไม่เกี่ยวข้องกับเรือนวินาศ อ่าขอโทษครับเรือนวินาศคือดาวพุธดาวพุธเนี่ยจะเดินทางเข้ามาในราศีกุมเนี่ยประมาณ เอ่อกุมภาพันธ์นั่นแหละครับทั้งทั้งเดือนนั่นแหละประมาณนั้นน่ะ เพราะว่าดาวพุธแกพักเสร็จมนบ่อยเราเราเอาแน่นอนไม่ได้นะครับแต่ถ้าดาวอาทิตย์เนี่ยมันจะได้นะครับแต่ว่าคือคือระวังช่วงวาเลนไทน์อะครับอ่าคือคนกรกฎเนี่ยระวังอยู่ราศีเดียวเลยคือต้องระวังเรื่องของคู่ครองเพราะว่ามันแทนที่มันจะบอกรักแต่มันจะบอก ความเจ็บปวดแก่กันนะครับเข้าใจปะอืมหรือมันจะทำให้เกิดความสูญเสียโศกเศร้าเสียใจไม่ได้หมายถึงตายแต่หมายถึงอาจจะมีแบบ คือคือไม่ได้หมายถึงว่าไปมีกิ๊กนะครับแต่หมายความว่า เธอฉันแบบเราเราเลิกกันดีกว่าเราแบบอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคือมันมันเข้ากันไม่ได้มันอะไรเงี้ยครับมันมีหลายเหตุผลนะครับเราจะไปปัดเหตุผลทั้งหมดว่าเป็นมือที่สามไม่ได้ถูกป่ะครับ เพราะดาวมันไม่ได้แจ้งว่ามันเป็นมือที่สามถูกไหมอ่ะแต่มันหมายถึงแค่ มันมีความแบบ เสียใจอ่ะอืมแต่มันจะเสียใจเรื่องอะไรก็ว่ากันไปโอเคนะครับประมาณนี้แล้วบอกได้แค่นี้เพราะมันยังไม่มีดาวรายเดือนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเอาไว้ดาวรายเดือนมาดูคือใกล้ใกล้วาเลนไทน์เราจะได้ดูกันแต่ผมยังไม่แน่ใจนะว่าช่องนี้จะยังอยู่ไหมถึงวันวาเลนไทน์ในช่วงนั้นช่วงปีหน้าครับไม่แน่ใจเลยเพราะว่า อืม ลูกค้าก็ได้เรื่อยๆนะครับแต่มัน มันแค่พอกินอะแต่มันไม่ได้พอพอเก็บอะครับเข้าใจปะผมเป็นคนเก็บเงินเก่งดังนั้นเนี่ยแล้วก็ใช้เก่งด้วยดังนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบอืมมีแล้วใช้มีแล้วใช้มันก็เลยไม่เหลือเก็บเลย คำว่าใช้เยอะหมายถึงผมดูอยู่นะว่ามันควรจะใช้หรือไม่ใช้ สมมติว่าตอนยังไม่ค่อยดีผมก็จะไม่ซื้ออะไรใหญ่ๆผมจะซื้ออะไรเล็กๆไปนะครับใน Shopee Lazada ก็ว่าไปอย่างเงี้ยครับแต่จะไม่ซื้ออะไรใหญ่ๆเลยเพราะเรารู้ว่าฐานะตอนนี้เรายังไม่ดี คือมันหมายว่ามันตกลงอ่ะแต่ก่อนฐานะดีแต่เดี๋ยวในฐานะไม่ดีนะครับโอเคประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยก็ฝากทุกคนด้วยว่าอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งได้ใจไปว่าแบบเราเรามีเงินเราจะใช้อย่างเงี้ยครับเพราะว่า เราต้องไปดูทักษะเพราะว่าดาวการเงินของคุณเป็นดาวอาทิตย์เนาะต้องไปดูทักษะครับว่าจรปีนี้เป็นอะไรเพราะดาวอาทิตย์มันก็บอกได้เป็นรายเดือนนั่นแหละเอาถ้าถ้าเผื่อจะเอาละเอียดนะครับแล้วก็ดูได้นะอาทิตย์ยังพอดูได้ถ้าเป็นดาวอื่นคือดูยาก ก็ตกอริมรณะวินาศหรือไม่อย่างเงี้ยครับ อ่ะเสียงได้ไปแล้วอ่ะโอเคคืออย่างนี้ อ่าปัตตนิมรณะบรณะสุภะเพราะเจ้าเรือนของดาวอ่ามรณะคือดาวราหูที่เรากำลังพูดถึงนี้ใช่ไหมครับนี่คือไคลแม็กซ์สำคัญว่า มันคืออะไรเพราะดาวเสาร์เราพูดไปแล้วถูกไหมครับแต่คราวนี้เป็นดาวราหูบ้าง เออขออภัยกราฟิกนะถ้าเป็นลงเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า ไม่ไม่ทราบแสงมันเข้ามาทะลุผ้าม่านเข้ามาเนาะเพราะผ้าม่านของผมเนี่ยเป็นสีอ่อนเพราะตอนแรกเราไม่เคยมีผ้าม่านเราเลยไม่รู้แต่จริงมีนะแต่ว่าพอดีมันเป็นซอกตึกอะครับแล้วผมอยู่ตรงที่กลางๆบ้านน่ะมันเลยไม่มีแดดเข้ามาผมเลยไม่ไม่รู้ไงว่าเออมันจะต้องแบบเป็นม่านทึบนะเรา ตอนนั้นเราก็คิดคิดน้อยเกินไปอะครับเพราะว่าเวลาไปดูมันก็ดูทึบดีนะแต่พอเวลาเอามาโอ้โหโดนแสงนี่ มันเป็นสีสีเหลืองไข่อะครับเนี่ยคล้ายๆกับสีที่เป็นปูเนี่ยอ่าประมาณนี้เลยดังนั้นเนี่ยแสงจะเข้ามาง่ายกับไม่มีแสงเลยอะไรเงี้ยครับ อะไรประมาณนี้โอเคทีนี้ มรณะสุภะเนี่ยยังน้อยยังดีนะครับเพราะอะไรครับปัตตนิมรณะคือแย่ดาวเสาร์ทำให้แย่แต่ปีครึ่งนี้จะดีขึ้นนะครับคือมรณะสุภะมรณะสุภะแปลว่าเปลี่ยนแปลงแล้วมีความสุขดังนั้นเนี่ยวิธีการคือแยกเตียงนอนผมบอกเลยมันมันอาจจะเข้าใจยากว่าทำไมโหราศาสตร์ชอบชอบยุกันให้กันแบบแยกกันอยู่อะไรแบบนี้คือแบบ ให้อยู่คนละบ้านให้อยู่แบบแยกกันเตียงอะไรเงี้ยครับแต่ผมถามว่า ไม่ว่าคุณจะแยกเตียงแบบที่ต่างหรือคุณจะแยกกันจริงๆมันก็คือความแยกกันอยู่แล้วอะเข้าใจไหมครับคุณจะแยกแบบที่ต่างหรือคุณจะแยกจริงๆมันก็อยู่ที่คุณแต่การแยกกันจริงๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เรื่องเลวร้ายขึ้นกว่าเดิมเพราะเราไม่ได้ตั้งใจแต่มันบังคับเราเข้าใจไหมครับแต่ถ้าเผื่อเราที่ต่างแก้แบบแก้ดวงอะแบบเออ ก็คือแยกเตียงนอนกันคนละห้องก็จบแล้วอะไรเงี้ยครับเพราะว่าผมไม่แนะนำให้การแยกแยกบ้านกันเหมือนกันเพราะมันเหมือนเป็นการแบบขัดขวางความรักของคนอื่นถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยผมก็บางคนบอกว่าแยกเตียงนอนคือแบบนอนห้องเดียวกันนะแต่คนละเตียงผมก็ว่ามันกระไรอยู่มันยังไม่แยกอะครับอ่ะแยกห้องเลยแล้วกันอ่ะแค่นั้นแหละแต่ไม่ได้แปลว่าไม่ได้บอกว่าให้ไปอยู่ด้วยกันได้นะ ไม่ได้หมายถึงว่าแบบเออจับแยกกันก็ไม่ต่างกับแยกคนรักกันนั่นแหละไม่ใช่ผมแค่บอกว่า เอ่ออย่างอย่างเช่นมันมีเจ็ดวันใช่ไหมครับแล้วก็อยู่ด้วยกันสักสองวันนอนด้วยกันสองวันอีกห้าวันแยกกันเราต้องแยกมากกว่าที่จะอยู่ด้วยกันนะครับไม่ใช่บางคนบอกว่าอยู่ด้วยกันห้าวันแล้วแยกสองวันมันจะมีผลอะไรถูกไหมครับเราต้องอยู่ด้วยกันแค่สองวันตามจริงอ่ะผมอยากให้อยู่แค่วันเดียวเท่านั้นเองวันละหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเองแต่เอาเป็นว่าผมเข้าใจไม่อยากใจร้ายก็เอาโอเคพยายามปรับตัวด้วยแล้วก็อยู่กับเขาสองวันแล้วก็แยกกันห้าวันโอเคไหม ผมคิดวิธีการให้ดีที่สุดคือแค่นี้นะครับเพราะว่าถ้าคุณจะไม่ทำเลยมันก็มีสิทธิ์จะสูญเสียได้แต่ถ้าเราทำแบบนี้เราคุยกันได้ครับดังนั้นเนี่ยมันก็คือโอเคโอเคมันเป็นการแก้ดวงนะมันมันจะทำให้เราไม่ไม่เดินทางไปสู่ทางตันเข้าใจไหมครับอย่างน้อยเราอาจจะมีอุปสรรคบ้างด้วยการแยกนอนกันเนี่ยแยกกันนอนเนี่ยนะครับแต่ว่ามันก็ยังไปด้วยกันได้ไงโอเคไหมเข้าใจนะครับแบบนี้คือผมก็พยายามหาตรงกลางให้ทุกคนนะครับว่าเออไม่ใช่แบบแยกบ้านกันไปเลยแต่ก่อนผมบอกว่าแยกบ้านไปเลยแต่ อืมมันก็เหมือนเป็นการขวางกรรมของคุณทั้งสองคนนะว่าแบบเออเขาจะรักกันดีเขาจะยังไงกันดีแล้วไปแยกเขาอย่างเงี้ยครับแต่จำไว้นะครับสองปีอืมจะมากจะน้อยแล้วแต่ครับแล้วแต่คนบางคนก็บอกว่ามากบางคนก็บอกว่าน้อย อ่าไม่มากพออะไรเงี้ยอืมก็ถือว่าโอเคทีนี้ มรณะสุภาเนี่ยก็คือทุกอย่างจะกลับคืนได้คืนมาแปลว่าอะไรครับแปลว่ามันอยู่ด้วยกันได้มันไม่เลิกกันต่อให้เราแยกกันอยู่หรือใดๆก็ตามนะครับ คือคืออย่างนี้ การที่แยกกันเลยก็มีก็ได้นะก็ไม่ไม่หมายถึงเอ่อ เขาอาจจะได้เหตุการณ์แบบนี้คือ ไปได้ดีต่างถิ่นไปได้ดีต่างประเทศคือหมายถึงว่าไปทำงานต่างประเทศคุณรู้ไหมว่ามันจะต้องห่างกันกี่ปี อ่าถ้าสมมติเขาไปสิบปีอะทำไงไอ้เราก็ใจสลายแล้วสิดังนั้นเนี่ยหมายความว่าการที่แยกกันอยู่แค่ห้องนอนนะครับมันยังดีนะถูกปะถ้ามันแยกกันถาวรแบบนั้นน่ะแล้วไกลมากเลยต้องได้แค่แบบ เอ่อวิดีโอคอลกันแค่นั้นเองมันจะทำอะไรได้ถูกไหมครับอะไรแบบนี้มันอยู่ไกลกันแล้วอะมันเจอหน้ากันจริงๆไม่ได้แล้วอะแต่นอนคนละห้องยังเจอกันได้นะครับถูกปะอ่ากินข้าวด้วยกันได้อ่าไปทำงานต่างคนต่างแยกกลับมาก็เจอกันได้เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยให้อยู่ด้วยกันน้อยที่สุดวิธีการเนี่ยนะครับอ่าผมไปบอกเลยนะว่าแบบวิธีการที่แท้จริงอ่ะคือการอยู่ด้วยกันน้อยที่สุดไม่จำเป็นต้องแยกเตียงก็ได้แต่ต้องอยู่น้อยที่สุดอย่างเช่น ตื่นเช้ามาปุ๊บเราแยกกันเลยไปทำงานของแต่ละคนมาเจอกันอีกทีนึงคือตอน ถ้าหกโมงมันก็เร็วไปนะเพราะว่ามันยังมีเวลาที่แบบใช้ชีวิตร่วมกันเยอะอย่างเช่นอ่ะประมาณ ทุ่มนึงอย่างเงี้ยใกล้จะนอนละบางคนทำงานประจำนอนนอนเร็วเนาะอะไรแบบเนี้ยครับก็คือปั๊บๆเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันเสร็จแล้วก็นอนได้เลยอย่างเงี้ยครับหรือหรืออาจจะดูทีวีอาบน้ำแปรงฟันอะไรก็ ปั๊บๆแล้วก็นอนเลยเนี่ยได้วิธีการนี้ได้นอนนอนเตียงเดียวกันได้ครับไม่เป็นเรื่องไม่เป็นไรแต่ เราต้องดูก่อนว่า บทสรุปของเราอะคืออะไร คือเรา reaction หรือ action กันยังไงเราต้องดูด้วยครับว่าเราอยู่กับเขามากแค่ไหนในชีวิตประจำวันนี้แล้วเราค่อยวางแผนว่าโอเคมันมากไปนะมันอยู่ด้วยกันมากเกินไปแปลว่าวิธีนี้ใช้ไม่ได้วิธีนี้อยู่อยู่กันด้วยกันน้อยโอเค อยู่อ่าคือรอดคือใช่คือดีอะไรประมาณนี้เข้าใจได้ยังครับดังนั้นเนี่ยอย่าให้เขาห่างไกลเราไปจนแบบ มันไม่มีความเหลือเป็นความสามีภรรยาหรือแฟนแล้วครับเพราะว่ามันไกลแล้วเราทำอะไรไม่ได้เราเราไม่เห็น จริงๆอะครับเข้าใจปะดังนั้นเนี่ยการวิดีโอคอลก็ไม่ใช่เรื่องที่จริงก็ได้ไงถูกปะเออเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมาได้อะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยไม่ได้ยุให้ไข่แตกกันนะครับแต่หมายความว่าให้ระวังประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ